สวัสดีครับมาพบกับช่องปีเตอร์ DIY สายมั่วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขพัดลมเดินช้านะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับทำกันเองได้ที่บ้านนะครับ อาการนะครับให้เช็คได้ไม่กี่อาการนะครับ พัดลมหมุนแล้วก็หมุนช้านะครับไม่มีแรง นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ค่อนข้างที่จะหมุนช้านะครับก่อนอื่นเรามาตรวจสอบกันง่ายนิดเดียวนะครับ ว่าต้องเช็คตัวไหนที่ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูใบนะครับเราต้องเปิดก่อนนะครับเปิดก่อน เปิดเบอร์ไหนก็ได้นะครับสักหนึ่งเบอร์ นะครับเปิดเสร็จแล้วให้เราเช็คดูว่าเรากดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันหมุนแล้วออก ยังหมุนได้ปกติ แบบขนาดนี้นะครับแต่อันนี้มันหมุนแบบไม่ค่อยมีแรงมันเอื่อยๆอืดๆนะครับพอหลังจากนั้นเราก็พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็กดปิดดูแล้วก็เราต้องดูใบนะครับต้องดูใบด้วย นะครับตอนนี้มันหมุนช้าแล้วก็มีเสียงคลางนะครับกกกกกกมันเหมือนมันไม่ค่อยมีแรง นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาปิดกันดู นะครับตอนนี้พอผมปิดแล้วนะครับให้ดูใบนะครับถ้าใบยังมีแรงเฉื่อย สรุปนะครับว่า บูช แกนพัดลมหรือ เป็นลูกปืนพัดลมยังใช้ได้ปกตินะครับ ไม่จำเป็นจะต้องหยอดน้ำมันอะไรนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีแรงเฉื่อยจนมันหยุดไปเองจำพวกนี้ถือว่าอุปกรณ์ต่างๆยังโอเคนะครับไม่ว่ามอเตอร์ไม่ว่าบูชว่าแกนว่าลูกปืนนะครับจำพวกนี้ยังโอเคหมดนะครับสิ่งที่น่าสงสัยนะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูกัน นะครับลองไปดูกัน สิ่งที่ต้องทำนะครับก็เห็นไหมครับ อันนี้ของฮาตารินะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลังหนึ่งตัวกับข้างบนอีกหนึ่งตัว นะครับเราเอาชุดนี้ออกมาเลยนะครับแล้วก็ดึงฝาหลังออกมานะครับ พอแกะออกมานะครับลักษณะแบบนี้นะครับเอาฝาออกเสร็จแล้วนะครับมาดูตรงตัวนี้เลยนะครับนี่สิ่งที่เราต้องสงสัยตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปแต่มันเสียอีกแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเสื่อมนะครับเขาเรียกว่า C นะครับหรือว่าแคปพัดลมนั่นเองนะครับหรือว่าชื่อคอนเดนเซอร์ก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับตัวนี้นะครับมันใช้ 1.8 นะครับ 1.8 ไมโครฟารัดนะครับ เวลา พี่ๆน้องๆเอาไปเปลี่ยนกันนะครับก็ถ้าอาการเดียวกับตัวนี้นะครับก็ให้ดูเบอร์นะครับเบอร์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับ 1.8 ไมโครฟารัดนะครับจำแต่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ 1.8 บางตัวก็ 1.2 บางตัวก็ 1.5 นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น 1.5 1.8 นี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะมันเป็นพัดลมตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าของใครเบอร์เดียวกันก็เปลี่ยนกันได้นะครับตรงนี้ต้องเน้นเลยนะครับ บางทีก็ 1.2 1.5 1.8 หรือ 2 ไมโครนะครับก็แต่ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตัวนี้คือผิดไม่ได้นะครับ ต้องให้ตรงเบอร์ แต่ถ้ามันผิดถามว่ามันเดินไหมมันเดินนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะทำมอเตอร์ร้อนหรือบางตัวถ้าใส่ค่าผิดก็อาจจะไม่มีแรง หรือทำให้ตัวมอเตอร์ขดลวดมีปัญหานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในเมื่อเราดู 1.8 ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ 1.8 นะครับ ดูให้ตรงกับเบอร์มอเตอร์ที่มันให้มาของเดิมนะครับ แล้วก็มาดูที่ 450 นะฮะ450 โวลต์ นะครับ ตัวนี้นะครับพอเราใช้ไฟบ้านแค่ 220 นะครับ ดูยังไงก็ได้นะครับ ถ้าได้ตัวนี้มาให้มากกว่า 220 นะครับ จะเป็น 305 ตรงนี้เขาไม่กำกับนะครับ แต่ห้ามต่ำกว่า 200 ห้ามต่ำกว่า 203 แล้วกันครับ 203 204 นะครับ ห้ามต่ำกว่า 205 นะ ประมาณนี้นะ ให้สูงไว้ก่อน ตัวนี้สูงกว่า ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ จะไม่มีปัญหา แต่ตัวนี้ต้องให้เป๊ะนะครับ ต้องให้เป๊ะ นะครับ 1.8 แล้วจำพวกนี้ต้องให้เป๊ะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนกันนะครับ ตัวนี้การเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สีไม่ต้องไปดูนะครับ สีไม่ต้องไปดู มันมาแบบไหนก็ตัดเลยนะครับ ตัดจากของเก่า สมมติว่าตัวนี้เป็นของเดิมติดพัดลมนะ ตัดจึ๊กเลยนะ จึ๊บ ตัดขาดเลยสองเส้น ตัวนี้เป็นสีที่มันไม่มีขั้วนะ จะใส่สลับกันยังไงก็ติดนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าต้องใส่ให้มันตรงสีได้มาสีไม่ตรงกันไม่อะไรก็ ช่างนะครับ ก็ตัดจึ๊กนะครับ แล้วก็เอาสายของเขามาผูกเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ท่อหดนะใครไม่มีท่อหดก็ใช้ผ้าเทปได้นะครับ แล้วก็หาที่ยึดให้มันเหมาะสมสมบูรณ์ นะครับ บางตัวนี่ผมได้มานะครับ เพราะว่าขาเดิมมันติดตรงนี้นะครับ ของเดิมมันเป็นขาโลหะ มันไว้ข้างบน แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ตัว ซีจีนแดงมานะครับ สีตัวนี้ก็ไม่ดีนะครับ บอกเลยว่าไม่ดีนะครับ รุ่นนี้ไม่ดี หาดูตัวที่มันแพงๆหน่อย เพราะว่าตรงนี้ผมจำเป็นจะต้องเอา เพราะมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้ตามบ้านนอกนะครับ ก็ได้ขามาแต่มันไม่ได้เป็นขาโลหะนะครับ มันก็บังคับอยู่ตรงนี้ นะครับ จากของเดิมมันมาติดตรงนี้นะครับ แต่ติดตรงนี้ไม่ได้ มันจะติดโครง นะครับ แล้วก็ผมมา DIY ใหม่นะครับ ก็มาติดตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวพี่ลำพี่ไรไปกันนานมันจะยาวนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้เหมือนเดิม แต่ว่าผมย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้นะ เพราะว่ามันเป็นงาน DIY นะครับ มันเข้าตรงนี้ไม่ได้ หัวน็อตมัน ยาวไม่พอ ผมก็เลยต้องมาเจาะ ตัวถังใหม่ นะครับ เจาะเข้ากับขวาหลังเลยนะครับ ก็เวลาเจาะก็ผมต้องดูให้มันถึงขดลวดนะครับข้างใน นะครับ ก็สั้นๆหน่อย ล็อกไว้แล้วก็เราต้องครอบฝาได้ด้วยนะครับ ครอบฝานี่ต้องเป๊ะ นะครับ ไม่อย่างนั้นมันเข้าไม่ได้นะครับ ครอบฝาเข้าไปก็ล็อกน็อตข้างหลังก็โอเคนะครับ ก็เข้าได้พอดี นะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็ลองมาลองดูกันนะ ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกัน ครับ ก็ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับ ก่อนจะทำอะไรทุกอย่างก็อย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันไปเลยว่า มันจะโอเคผ่านไหมนะครับ นี่นะครับ หมุนนะครับ ถือว่าหมุนเร็วเลยนะครับก็ปกติเลย นะครับแรงเลยนะครับแรงเลยอันนี้แค่เบอร์1นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้เบอร์2เห็นไหมครับแรงมากฟังเสียงลมได้ยินนะครับ แล้วก็เบอร์3นี่ครับเราก็ได้พัดลมใหม่อีก1ตัวแล้วนะครับสบายเลย นะครับก็ อย่าลืมนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับสำหรับ ชาวบ้านนะครับ ทำได้ทุกคนนะครับดูคลิปผมจบนี่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะกด Subscribe สับใบมะกรูดด้วยนะครับถือว่างานนี้ผ่านนะครับเปลี่ยนแค่ capacitor 1ตัวนะครับตัวของเก่าเนี่ยรื้อออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับเพิ่งเปลี่ยนไปรอบที่แล้วนะครับก็ พังอีกแล้วนะครับก็ถือว่ายี่ห้อนี้ก็ไม่ผ่านนะครับหายี่ห้อใหม่นะครับ ลองดูตัวที่มันแพงๆกว่านี้หน่อยอันนี้ตัวหนึ่ง30 บาทนะครับผมซื้อมานะครับก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ ช่องปีเตอร์ DIY สายมั่วนะครับ DIY ให้ ทุกท่านทุกคนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อน